สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสัปดาห์นี้ เราหยุดเรียนอีกหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องหน่วยครอบครัวแสนสุข เอ๊ะครอบครัวแสนสุขเป็นยังไงนะ ครูจะเล่านิทานให้ฟังนะคะ ครอบครัวแสนสุข ในเช้าวันหนึ่ง คุณพ่อก็เลยพูดขึ้นว่า คุณแม่ครับ วันนี้เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปเที่ยวกันนะครับ ลูกสาวได้ยินลูกสาวก็เลยบอกว่า คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีล่ะคะ คุณแม่ก็เลยตอบว่า เราจะไปบ้านคุณยายกัน คุณพ่อว่าเออใช่ก็ดีนะ นานๆละครอบครัวเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันสักที ลูกสาวดีใจกระโดดเย้ ดีใจจังเลย วันหยุดนี้ เราจะได้ไปคุณบ้านคุณยายกันแล้ว แต่ว่า เอในครอบครัวของเรามีใครกันบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวของเรามีใครบ้างนะ เด็กๆมาดูซิในครอบครัวของเรามีใครกันบ้าง อันนี้ คุณพ่อ คุณแม่ อันนี้ตัวตัวเด็กๆ หรือตัวเด็กๆเป็นผู้ชายใช่ไหม ถ้าตัวเด็กๆเป็นผู้ชายก็คือคนนี้ ถ้าตัวเด็กๆเป็นผู้หญิงก็คือคนนี้ แล้วบางคนมีน้องเป็นเบบีด้วยนะ ในครอบครัว มีใครบ้าง มีคุณพ่อ มีคุณแม่ นี่ตัวฉันเองนะ แล้วก็มีพี่ชาย แล้วก็มีน้องของเรานะคะ ครอบครัวเรามีเท่านี้ เพราะเรามาอยู่บ้านแยกต่างหาก ไม่ได้อยู่ในครอบครัวของคุณตาคุณยาย ต่อไป นี่ใครคะลูก คุณพ่อ คุณพ่อก็คือ father เด็กๆพูดตามนะคะ father father แปลว่า คุณพ่อ อันนี้เป็นภาษาจีนนะคะ เด็กๆครูพรอาจจะพูดได้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ เด็กเดี๋ยวเราค่อยไปทำเหลาซื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆพูดตาม ฟูชิน ฟูชิน แปลว่า คุณพ่ออ่ะไปดูซิมีใครอีก มีใครอีกนะ อันนี้ใครคะลูก ใครเอ่ย คุณแม่ mother เด็กๆพูดตาม mother mother ก็แปลว่า คุณแม่ อ่ะ คุณแม่ในภาษาจีนเรียกว่า มูชิน มูชิน พูดตามนะคะเด็กๆ มูชิน อันนี้ father อ่า ผ่านไป อ๋อไม่ใช่ father เมื่อกี้ต้องเป็น mother นะคะ ต่อไปอันนี้คือใครคะ ตัวฉัน ตัวฉันมี M E มีแปลว่าตัวฉัน อ่าเดี๋ยวอีกนิดนึงนะ มองไม่ชัดเลย หรือว่าตัวฉันเป็นเด็กผู้ชาย ถ้าตัวฉันเป็นเด็กผู้ชายก็คือคนนี้ ตัวฉันเป็นเด็กผู้หญิงก็คือคนนี้ ตัวฉันภาษาอังกฤษก็คือ me M E me เด็กๆพูดตามนะคะ ยี่ชิ ยี่ชิ ยี่ชิก็คือตัวฉันนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป มีใครอีกคะอ่ะเดาซิใครจะมาอีก อ่า ใครคะเนี่ย พี่สาวหรือน้องสาวเมื่อกี้ตัวฉันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นพี่สาวหรือน้องสาว sister sister ในภาษาจีนนะคะ พี่สาวน้องสาว เจียเจีย เจียเจียแปลว่า พี่สาวหรือน้องสาวนะคะมีพี่สาวมีน้องสาวแล้วมีใครกันอีกนะ ใครคะ ใครเอ่ย พี่ชายหรือน้องชายของเรานั่นเอง brother เด็กๆพูดตาม brother brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย ในภาษาจีนนะคะ ช่วงหยิ เด็กๆพูดตามค่ะ ช่วงหยิ ช่วงหยิก็แปลว่า พี่ชายหรือน้องชายอ่า ในวันนี้เราได้คุณค่าพระวรสารเรื่องอะไรบ้าง ความรัก love ความรัก ความรักที่ครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้เรา ความรักในครอบครัวพวกเรามีความรักกัน มีความรักใคร่สามัคคีกัน love ความรักนะคะ ข้อที่สองความกตัญญูรู้คุณ gratitude ความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณกับเรา ผู้มีพระคุณกับเราในครอบครัวเราก็คือพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่โดย เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็เชื่อฟังเข้าใจไหมคะอ่าเพื่อตอบแทนเพื่อตอบแทนอะไรคะ ความกตัญญูนี้ก็เพื่อตอบแทนความรัก love ที่คุณพ่อคุณแม่ได้มอบให้กับเราอ่ะวันนี้ครูพรขอจบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ